และในช่วงนั้นก็ถือว่าพี่แก้วเป็นช่วงที่โด่งดังมากๆเลยนะคะแล้วอะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้พี่แก้วแบบไม่เอาละเบื้องหน้าหันหลังให้กับเบื้องหน้าไปอยู่เบื้องหลังแทนยังไงคะ
ก็อย่างที่บอกครับไปเจอใช้ว่าผู้กำกับสั่งมาสั่งอธิบายเราไม่ได้ไงแล้วมีประโยคที่เราจี๊ดใจมากคือว่า
อืม อืม อา ค่ะ
เฮ้ยทำไปเถอะถ่ายไปเถอะ ช่างมันช่างมันคนดูไม่รู้เรื่องหรอก คนดูไม่รู้เรื่องได้ยังไง
อืม
ครูสอนครูสั่งไว้ว่าอย่าดูถูกคนดู
อืมค่ะ
ถึงแม้คนดูจะไม่รู้เนี่ยถ้าเรารักในงานแล้วก็ใส่ใจในงานเนี่ยทุกอย่างมันต้องดีนึกออกไหมคนดูไม่รู้ไม่เป็นไรแต่ว่ามันต้องดีไงสร้างงานจากใจจากสิ่งจากงานที่เรารักก็เลยหนีมาอยู่เบื้องหลังแล้วก็หาทีมงานที่รักละคร
ค่ะ
รักในการที่จะนำเสนองานอะไรก็ได้ที่เขารักอ่ะและให้คนดู รักด้วย
ที่ไม่ใช่แค่สักจะทำไปให้จบๆอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เออใช่ใช่พวกนี้เกลียดมากเลยนะแบบแล้วเจอเยอะมากเจอหลายทีมมากแบบ
อืม ค่ะ
เราสร้างทีมดีมทีมเราดีกว่า
อืม
ทีมที่รักละครรักคนต้องรักคนดูด้วย
ค่ะ
รักงานด้วย
แต่ถือว่าพี่แก้วเป็นอะไรเป็นนักแสดงที่แบบ มาเหมือนแบบจรวดพุ่งมากเลยนะแล้วอยู่ๆเปลี่ยนเลย
อ่ะแล้วหายเลย ไม่สนไม่สน
แบบเปลี่ยนไปเลยอะ
ไม่สนใจด้วย
ถ้าเป็นในยุคนี้นะแฟนคลับนี่คือตาม search หาไป
<laughs> ใช่
ไปเอ๊ะคุณแก้วไปไหนยังไงคือเขาต้อง search หาแล้วนะแต่ว่าในช่วงนั้นคือพี่แก้วพลิกตัวเองไปอยู่เบื้องหลังเลยเลือก
เรา ดีมาหาความสุขไงความสุขของงาน
อืมอืม
ความสุขกับทีมงานและเพื่อสร้างงานที่เรารัก
ค่ะ
ดีกว่า
แล้วเบื้องหน้ากับเบื้องหลังอะที่เราได้ไปสัมผัสต่างกันยังไงอะคะพี่แก้ว
เบื้องหน้ามันแทบไม่ต้องรับผิดชอบ สมมตินัดวันเนี้ยนัดมาถ่ายเงี้ยพี่จะเที่ยวเมื่อไหร่ก็ได้ถูกไหม
อา
จะทำอะไรก็ได้แต่ว่าหนึ่งต้องมาให้ตรงเวลาหรือมาก่อนเวลา
อา ค่ะ
แต่ถ้าเบื้องหลังเนี่ยกว่าจะงานสัมภาษณ์พี่วันเนี้ยประชุมกี่วัน
โอ้จริง
หาข้อมูลเท่าไหร่ ใช่ไหมเขาเป็นใครต้องอธิบายให้รู้เรื่อง
ใช่
เที่ยวไม่ได้ละเที่ยวไม่สนุกแล้วเฮ้ยงานยังไม่เสร็จ
อืม
ยังปิดจ็อบไม่ได้บนโต๊ะยังไม่สรุปเที่ยวไม่ได้ละแต่ถ้าเดี๋ยวพี่อ๋อเหรอโอเคโอเคอีก3 วันเจอกันพี่เที่ยวละ
อืม
เที่ยวคือการเที่ยวของพี่ปัจจุบันนี่คือ รับ ปิดทองพระซ่อมพระตามวัดต่างๆทั่วประเทศฟรี
อื
เรามีแรงใช่ไหมเรามีผู้ร่วมบุญแบบบริจาคเงินค่าทองค่าสีค่าอะไรแล้วก็ไปทำไปหาวัดที่แบบ
ม
ไม่ค่อยมีใครสนใจอ่ะหรือว่าวัดที่ไม่ค่อยมีเงินที่จะ
อืม
ดูแลพระพุทธรูปให้สวยงามแล้วก็ทำให้ฟรี นี่การเที่ยวของพี่
ค่ะ โอ้โฮเที่ยวด้วยได้บุญด้วย
สนุก สนุกสนุกมันได้เจออะไรหลายๆอย่าง
อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็ถือว่าก็มีความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้นถ้าเป็นในเบื้องหลังอะนะ
ใช่ใช่มัน
แล้วพี่แก้วเป็นคนที่ brief นักแสดงเองหรือเปล่าคะ
ส่วนใหญ่จะบรีเพราะว่าเราต้อง
เออ
เล่าเรื่องจากภาพของเราก่อน เอาความต้องการของเราเนี่ยให้เป็นความต้องการของเขาก่อน
อืม
นึกออกไหมแต่พี่อยากจะบอกเฮ้ยอันนี้อยากสัมภาษณ์พี่อย่างเงี้ยสัมภาษณ์พี่จะเล่าก่อนว่าทำไมเฮ้ยมันมาทางนี้ดีกว่า
ค่ะ
จนแบบเฮ้ยจนเราต้องคิดได้เองว่า ฉันสนุกแล้วมันต้องสนุกก่อน
อืม
งานทุกงานมันต้องสนุกก่อนการสัมภาษณ์เหมือนกันพิธีกรมันต้องชนะและแพ้บ้างเพื่อให้เกียรติกับแขกรับเชิญถูกไหมมันต้องสนุกบางทีต้องยอมโง่แต่บางเรื่องต้องฉลาดเช่นเรื่องที่ทุกคนรู้
อืม ค่ะ
ต้องแบบต้องช่วยเสริมเขาได้ไม่ใช่ไปบอกเขาว่า เฮ้ยมันต้องอย่างนี้สิครับมันต้องช่วยเสริมอันนี้สนุกงานพิธีกรเป็นงานที่ยากมาก
อืม อืม อือหือใช
ยากมากเพราะว่า
่
หนึ่งต้องให้เกียรติแขกรับเชิญสองต้องฉลาด
อืม
นึกออกไหมทีมงานต้องเก่งข้อมูลต้องมาแล้ว ฉันไม่รู้ร้อยหรอกฉันรู้แค่50อีก50ทีมงานเธอต้องหามาให้ฉันนะว่าไอ้คนนี้เป็นใคร
อืมแล้วเรื่องแรกอะค่ะที่พี่แก้วได้มาอยู่เบื้องหลังในการกำกับ คือเรื่องอะไรอะคะ
ไปช่วย ปรมาจารย์ด้านกำกับการแสดง คุณสุประวัติปัทมสูตร
อืมกำ
พี่สุประวัติรู้จักไหมรู้จักพี่ไหม
ก็คือ อ่าเคยได้ยินชื่อ <laughs> เออ
เห็นไหม คนนี้ท่านเป็นเอกอุด้านการละครมากเป็นผู้กำกับที่ละเอียดละออมาก
อืม ค่ะ
แล้วเราก็ได้เป็นผู้ช่วยเขาดีใจมากเลยนะ
อืม
ได้เห็นงานที่โอ้โหเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ บางงานน้ำตาไหลบางงานขนลุกเพราะสิ่งที่พี่ถ่ายทอดให้นักแสดงเนี่ย
อืม
ในการอธิบายว่าเธอต้องอย่างนั้นเธอต้องอย่างนี้ นี่มันคือสิ่งที่เราต้องการทำไม เราไม่เจอผู้กำกับอย่างนี้วะถ้าเราเจออย่างเงี้ยเรายังอยู่เบื้องหน้าอยู่
อืม
นึกออกไหมแต่ตอนนั้นเราอยู่เบื้องหลังแล้วเราจะไปเบื้องหน้าบ้าง
อ๋อ
มีแอบไปบ้าง
อ่า ค่ะ
อย่างละครที่พี่เล่นกับพี่ผมขอเล่นบ้างบางซีนนึกว่าอยากให้แกกำกับ
อ่า
อย่างนี้ เราอยากแล้วสนุกแล้วเจอคนเก่งๆเราชอบ
ค่ะ
แต่อยู่เบื้องหลังนี่ก็ได้เจอนักแสดงเก่งๆเยอะ
อืม
บางคนโอ้โห เล่นจนเราขนลุกอ่ะ พอคัดปุ๊บเขากลับมาเป็นคนเดิมยกได้วางได้ถูกไหมนี่แหละคือนักแสดงที่สุดยอดที่หายากมากในสมัยนี้
ค่ะ อืม อืม อุ๊ยฟังแล้วเรามีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเราได้บรีฟงานกับผู้กำกับหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ใช่เราจะอินไปกับเขาเลยนะเราเหมือนแบบว่า
ที่เก่งๆอ่ะมันสนุกสนุกสนุก
เฮ้ยเรากำลังจะเป็นแบบเหมือนเจ้าแม่
เอาความต้องการของเราเพราะเรามีภาพอยู่เอาความต้องการของผู้กำกับเนี่ย
ในเรื่องเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
ไปใส่
ใช่ใช่
ให้เป็นความต้องการของเขาซะ
อ่า
แล้วมันจะเยอะเอง
ค่ะแล้วพี่แก้วยังคิดอยากจะแบบไปเบื้องหน้าบ้างไหมคะ
ถามว่าอยากไหมในความเป็นนักแสดงวิญญาณมันมีแต่เรารู้ว่าด้วยวัยด้วย
อืม
สมมติอย่างเงี้ยจะรับบทอะไร บทพ่อไม่ได้นะ
อืม เจ้าพ่อ
จะพ่อก็พอได้
เจ้าพ่อแบบสายโหดสายบู๊อะไรเงี้ย
แต่ว่าส่วนใหญ่รับบท ส่วนใหญ่ที่เล่นเนี่ยบทขี้ยา ขี้เมา
<laughs> ทำไมเป็นขี้ยา
ผอมไหม
ลุก
ดูดิ ผอมผมยาว
แต่ลุคพี่แก้วยังได้แบบบทเจ้าพ่ออยู่นะ
แต่ก็ต้องบอกห้ามตัดผมนะ
อ่า
เฮ้ยพี่ต้องตัดผมหน่อยพี่ไม่เล่น
อ๋อ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่กลัวความสูงไม่ขึ้นเครื่องบิน เสียงานไปไม่รู้กี่สิบงานถ้างับเป็นเงินก็ไม่รู้กี่ล้านเพราะไม่ไปต่างประเทศ
อ๋อ อ๋อ
นึกออกไหม
คือไม่ขึ้นเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
เฮ้ยพี่เล่นให้หน่อยไม่ขึ้นเลย มันเป็นโรคแพนิค
อ๋อ
มือสั่นเหงื่อแตกหัวใจแบบเต้นแผ่วๆอ่ะ
อืม
พยายามสู้แต่ ขึ้นสะพานแขวนมือร่วงอ่ะ ขึ้นปุ๊บขึ้นอะไรหัวใจเริ่มจากเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเริ่มเต้นแผ่วๆเรารู้แล้วตีนเปียกแล้ว
อืม
มือเริ่มเหงื่อออกแล้วเอาละรู้แล้วแล้วไม่มีแรงร่วงแล้ว
อ๋อ
ชีวิตผ่านความตายมาหลายครั้งแต่ก็สู้นะ